ครับนี่เป็นสถานีนะครับผมคุณลูกค้าที่เราฝังไว้รอบๆบ้านนะฮะ เนี่ยเวลาผมจะมาตรวจเช็คบ้านลูกค้านะครับผมเนี่ยผมจะมาเปิดสถานีเนี่ยที่เราฝังเอาไว้เนี่ยครับผมพอเปิดมาปุ๊บใช่ไหมเราเจอปลวก ที่มันเข้าไปอยู่ในสถานีเราแล้วเนี่ยฮะเดี๋ยวผมก็จะปั้นเหยื่อ ผสมเหยื่อใส่เข้าไปแทนนะครับผมเดี๋ยวปลวกก็จะมากินเหยื่อ ที่เราใส่ไว้ให้นะครับผม ตอนแรกที่ผมฝังสถานีไว้เนี่ยครับผมยังไม่ได้ใส่เหยื่อนะผมจะใช้ไม้อะ ลงไปใส่เพื่อล่อมันก่อนล่อแมลงเม่าที่บินมาจากที่อื่นนะฮะพอเขามาลงดินนะ แล้วก็จะวางไข่ แล้วก่อนที่ปลวกเนี่ยจะเข้าบ้านเราอ่ะ มันก็จะมาเจอไม้ตัวนี้ฮะที่ทางเราฝังไว้รอบๆบ้านนะครับผม แล้วมันจะเข้าไปกินไม้ เดี๋ยวพอถึงเวลาผมมาตรวจเช็ค แล้วมาเปิด เจอปลวกในนี้นะฮะในสถานีผมก็จะเอาเหยื่อใส่เข้าไปแทน แล้วจะป้องกันปลวกที่จะเข้าบ้านได้ดีเลยนะครับ เนี่ยคุณลูกค้านะฮะเห็นไหมมันมาทำรังรออยู่ในสถานีของเราเลยก็แสดงว่าบ้านหลังนี้พื้นที่ตรงนี้นะปลวกเยอะมากเลยนะครับคุณลูกค้านี่เห็นไหม อันนี้ผมผสมเหยื่อใส่เข้าไปแล้วนะ คือไม้ไม่ต้องใส่แล้วเราใส่ไปเลยฮะเดี๋ยวปลวกก็จะมากินเหยื่อตัวเนี้ย แทนไม้ที่เราเคยใส่ไว้นะฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปป้อน ตัวอ่อนป้อนนางพญาในรังนะครับผม ตายยกรังนะครับผมนี่ฮะระบบนี้แน่นอนเลยครับคุณลูกค้าครับผม เป็นสถานีที่เราฝังไว้รอบบ้าน